อันมนุษย์สุดนิยมเพียงลมปาก จะได้ยากโหยหิวพอชิวหา ก็ขอกราบสวัสดีท่านผู้ชมทุกท่านเลยนะฮะ วันนี้ผมมาเป็นกรอนกันเลยทีเดียว ก็พบกับผม Bitonger อีกแล้วนะฮะ วันนี้เรามาอยู่ถูกเกมแล้วกับ Don't Starve Together เตอร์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 ทำไมต้อง Echo ด้วย คือวันนี้เราจะมาเอาตัวรอดตรอดไปด้วยกันนะฮะ มาเรามา login กันเลยมา ผมก็เล่นไม่ค่อยเป็นหรอก แต่มีความรู้สึกว่ามันน่าเล่นมาก เรามาลองกันดีกว่า เข้า เฮ้ย สิงคโปร์ไอ้ยมึงอย่าเลื่อนเร็วสิ นี่คือใครเนี่ย นี่คืออะไร พี วี พี เฮ้ย เอาจริงดิ มี password ด้วย เอาเป็น เอ่อ community สิงคโปร์นี้ละกัน ping มันน้อยดีอัชวะ ลองเข้าไปดูเลยนะฮะ มา เราจะอยู่กันในโลกแบบไหนของ Don't Starve กัน ผมก็ต้องบอกท่านผู้ชมก่อนเลยนะว่าผมอะเล่นไม่เก่งหรอก <laughs> เอ้า เข้าไม่ได้อีก เอ้ยปวดหัวเลย เอา นี่ก็ได้ร้อยหนึ่ง เอาใหม่ ผมก็ต้องบอกท่านผู้ชมก่อนนะว่าผมเล่นไม่เก่ง ผมไม่เคยเล่น Don't Starve มาก่อนเลย <laughs> อาจจะอิลุกุกขักอะไรไปบ้าง แล้วก็มาเรียนรู้ไปพร้อมกันนะฮะท่านผู้ชม มารอ loading ก่อนนะฮะ loading เข้าได้ไหม นี่มาแล้วนะฮะ มีอยู่สามสี่สามสี่ตัวให้เล่นนะฮะ เราเล่นตัวอะไรดี นี่ The อะไรวะ B B real B real B real อะไรอยู่นะ ชื่อเวนดี้นะ ช่างมันเถอะมันจะอ่านว่าอะไรก็ช่างมันเถอะ ผมอ่านไม่ออก เออ ชื่อเวนดี้ วูฟแกง วิลโล วิลสัน เวก อะไรวะ เวคเกอร์ บัตทอม เวคเกอร์ บัตทอม นะฮะ ดับเบิลยู เอ็กซ์ เจ็ดสิบแปด นะฮะ อู้ ตัวไหนดี อะไรวะ ทำอะไรได้แต่ละตัว ผมก็ไม่รู้ ผมสุ่มๆแล้วกัน ผมเลือก เออ วินดี้แล้วกัน เออ น่ารักที่สุดนะฮะ ใน น่ารักที่สุดในพวกนี้แหละ แต่ ดับเบิลยู เอ็กซ์ มันก็น่าเล่นอยู่นะ แต่ไม่เป็นไร อ่ะ ผมเล่นวินดี้ มา อ่ะ มา นี่ฮะ มาแล้ว ต้องทำยังไงเลยเนี่ย เฮ้ย มีคนสร้างแคมป์ไฟไว้ให้ตรงนี้ด้วยนะฮะ เป็นคนที่ใจดีมาก อย่างแรกคือต้องไปเก็บไม้ทำพวกขงพวกขวานใช่ไหม เออ ผมได้ลองเซิร์ฟเซิร์ฟมาบ้างแล้วนะฮะ พอไหว พอไหว นั่นนั่นอะไรนะ อะไรวะ เฮ้ย แมงมุม ทำไมแมงมุมมาหลับอะไรอยู่ตรงนี้ฮะ อย่าไปยุ่งกับมันเลย ผมว่าเรายังสู้มันไม่ได้หรอก หาต้นมงต้นไม้ต้นหญ้าต้นหินไปก่อนแล้วกันนะฮะ โอ้แป๊บเดียวค่าสติลดเร็วมากฮะ ไม่ลดดิ มันกำลังขึ้นว่ากำลังจะลด เอ้ย ทำไมมันจะมืดแล้ววะ เฮ้ย ขี้โกง เพิ่งมาถึงเองจะมืดแล้ว ไม่ทันทำแมวอะไรเลยนะเว้ย เฮ้ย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  เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวขอวิ่งไป เออเอากระตุกกระตุก วิ่งไปรอบๆก่อนนะฮะ เอาเอาเอาโอ้ย เซิร์ฟเวอร์มีการ lag เล็กน้อยนะฮะ ผมนี่แหละ lag อยู่คนเดียว โอเค มา มา อึ๊บ อึ๊บ โอเค กูดพูฟ <laughs> ใครมันบอกว่า God God poop เอาขี้ เอ้ย อย่าไล่สิ โอ้โห แมงมุมโคตรเยอะฮะ แมงมุมโคตรเยอะฮะ ใจเย็นๆ ใจเย็นๆ เออ เออ อุ้ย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  อะไรเนี่ย spider rot คืออะไร อาจารย์ตาอ้าวอ้าวใจเย็นๆอ้าวไปแล้ว อ้าวอะไรไม่ได้ ไปแล้ว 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 อะไรวะ spider spider rot คืออะไร อู้ใจเย็นๆพี่น้อง อู้แมงมุม แมงมุมบาน แมงมุมบาน โอ้โห ขอบคุณมาก อย่าไล่ อย่าไล่ดิ ใจเย็นๆ แมงมุมน้อย โอ้โห มัน มันก็ไล่เอา ไล่เอาเลยนะฮะ โอ้ย ด้าน ด้านซ้ายเหมือนมีที่พักของอะไรสักอย่างอยู่นะฮะ ผมเห็น ผมรู้ ผมเห็น เอา เอากระตุกอีก นี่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 มีสวน มีสวน มีสงมีสวน เอ้า ใจเย็นๆ อย่ากระตุก เอ้ย มี เอ้า หืม โอ้โห ผมนี่ลื่นเลยฮะ นี่ อุ้ย สวรรค์ มีทอชอันนึงนะฮะ แล้วก็มีใครมาทำอะไรตรงนี้นะฮะ อุ้ย เรา เรา เอ้ย เราพอจะอยู่ตรงนี้ได้นะฮะ โอเคเลย แต่ทำไม โอ้โห คนตายอย่างเยอะนะฮะ เฮ้ย จะมืดแล้ว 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 ใจเย็น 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 เดี๋ยว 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 อุฟ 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 เออ ก็มีอาการแหลกบ้างเล็กน้อยนะฮะ ไม่เล็กน้อยเท่าไหร่มั้งผมว่ามันก็แหลกพอใช้ได้เลยล่ะ โอเค เก็บแทนส่วนที่หายไปเมื่อกี้ก่อนนะฮะ อ่ะเก็บสิวะ เฮ้ยมืดแล้วมืดแล้วมืดแล้ว เฮ้ยเข้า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 เร็วเข้าเร็วเออมืดแล้วมืดแล้วโอเค โอ้ เผาก่อน เราน่าจะอยู่รอดได้อีกวันหนึ่งนะฮะ เอาไม่เผาให้ไม่เผาให้กูอีก เออนั่นแหละ เออนั่นแหละแล้วก็ กินเพื่อความอยู่รอดก่อนเลยนะฮะ อืมกิน อืมกินอืม โอ้ยเหงาจังเลยอยากกลับบ้าน อะไรเนี่ย ทำไม นี่อะไรเนี่ย หอเชือก ขอบคุณครับ โอ้ เราต้องผ่านคืนนี้ไปให้ได้ด้วยกันนะวินดี้ สวัสดีคุณกระดูก โอ้ขอให้ขอให้ตายดีนะ <laughs> ขอให้ตายดีนะ โอ้ย คลิกโดนอะไรไปหมดอ๋อนี่ไงฮะมีพระจันทร์ด้วยนี่เช้าแล้วเช้าแล้วรีบวิ่งเช้าแล้วเช้าแล้ว เช้าแล้วเช้าแล้วเก็บรีบเก็บ แล้วหินมันไปอยู่ไหนหมดวะครับ หินไปอยู่ไหนหมดวะครับหมุนหมุนหมุนหาหินหน่อย หินขาเอ้ยอย่างน้อยเราก็มีเมล็ดพืช ดูแมปสิ เฮ้ยหินเจอแล้ว ไม่มีฟลินต์น่ะมีแต่หินก้อนเฮ้ยอุกกาบาตอุกกาบาตอุกกาบาตใจเย็นๆ อุกกาบาตอุกกาบาตโอ้โหโอ้โห meteor อุกกาบาต โอ้ตัดปะปะอ๋อบ้าหลบหลบไม่ต้องหลบก็ได้แต่กลัวโอ้โหไม่อุกกาบาตมันเต็มไปหมด ใจเย็นเย็นใจเย็นเย็นใจเย็นเย็นไอ้น้องไอ้น้องใจเย็นเย็นอุกกาบาตอะ โอ้เย่อู้อู้ขอบคุณครับผมไม่ต้องเสียเวลาขุดหินเอง อืมนี่เป็นไง อืมอือหือ ขอบคุณครับมีอุกกาบาตก็ดีอย่างนี้แหละเฮ้ยทองทองปะไม่ใช่โอ้ยจ้ามาจ้าเกือบไป โอ้โห ผมนี่เฉียวหน้าไปนิดเดียวเองฮะท่านผู้ชม แล้วทำไมตรงนี้อุกกาบาตมันมันตกเยอะจังวะ โอเค อาจจะไปไปโอ้โหเกือบไป โอ้โหเห็นเงามาไวๆ ไม่นึกว่าจะหล่นลงตรงนี้ ทำไมอุกกาบาตมันตกเยอะจังโอ้จะบ้าโอ้เกือบไป แล้ว flint มันหายไปไหนหมดวะครับเนี่ย เฮ้ยนี่ไง flint flint อืมอืม เดินต่อไปวินดี้ อืม นั่นอะไรอือหือ อะไรวะพายโคนนี่มัน นี่มันเมล็ด เมล็ดต้นไม้ โอเค เรามีที่อยู่ตรงข้างหน้าตรงนั้นนะฮะเราคงไม่ไม่ต้อง เอ่อ สร้างสร้างอะไรที่มันเปลืองๆไปสักพักหนึ่ง เดี๋ยวเราจะกลับไปตรงนู้น เราว่าเราได้หินมาพอแล้วนะ สร้างขวานก่อนเลย โอเค pickaxe กับขวานนะฮะ คือสิ่งที่จำเป็นมาก โอเค ต่อไปเราไปหาอะไรดี เราเก็บหินไปเยอะๆก่อนแล้วกัน แต่แถวนั้นดูเหมือนจะไม่มีต้นไม้เลยฮะ ทำไมแถวนี้หิน พอมันมีหินเยอะก็เยอะเกิน เอาเก็บสิคะ วินดี้ขา เก็บสิคะ อืม นั่นแหละ อืม nice โอ้โห อืม โอ้โห เราจะทำเสียงทำไม โอเค เฮ้ยเฮ้ย มีไม้ด้วย มีไม้อันหนึ่ง ขอนะครับ ขอนะครับ ดูแมปสิ แถวนี้มีอะไร เฮ้ย มีคนสร้างแคมป์ไฟไว้ตรงหนึ่งนะฮะ เฮ้ยเฮ้ย อะไรเนี่ย ตรงนั้น ตรงนี้มีแคมป์ไฟอยู่อันหนึ่งนะฮะ โอ้ เหมือนเจ้าของแมปจะใจดีนะฮะ กลัวเราอดตายอยู่แถวนี้ เลยให้แคมป์ไฟเรามานะฮะ ผมเปลี่ยน key map ให้มันมาอยู่ใกล้ๆได้ไหมอะ setting ได้ไหม ดูก่อน เอ่อ ขอบคุณมากไม่ได้ อู้ ไหนวะ ดู map ใหม่สิ นี่นี่อยู่ทางนี้ มาเร็ว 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 นี่ นี่อะไรของใครเนี่ย เฮ้ย นี่มัน โอ้โห เจ๋ง นี่มันไฟแช็กของวิโลนะฮะ โอ้โห ตอนนี้เราไม่ต้องกลัวความมืดอีกต่อไปแล้ว โอ้โห โคตรใจดีเลยฮะ เซิร์ฟเวอร์นี้ โอ้โห ผมนี่โคตรจะรักคุณเลยค่ะ เซิร์ฟเวอร์สิงคโปร์ อย่างน้อยเราก็ไม่ต้องกลัวความมืดไปสักพักนะฮะ ไอ้นก ไอ้นกโง่ อย่ากิน อย่ากิน เมล็ดนี่ไง เมล็ดตู เมล็ดตู อย่ากิน เก็บสิคะ เออ ไอ้นกโง่ ตาย ตาย ไม่ตาย ไม่โดนด้วยฮะ โถ เสียใจนะเนี่ย ไอ้กระต่ายโง่ ตี ตี ตีมัน ตีมัน เร็ว อื้อหือ ไปเจ็บของ ตายโง่ นี่ ตายโง่ อ้าย มาดิ มาดิ มา อย่างนี้ อื้อหือ ตรงลงรูไปแล้วนะฮะ เสียใจจริงๆ โอ้โห เรามาสุดแมปนะฮะตรงนี้ โอเค โอเค ต้องเตรียมพร้อมสำหรับคืนนี้แล้วนะฮะ ตอนนี้ โอเค เก็บ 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 โอเค เราได้หินมาพอสมควรแล้วนะ เดี๋ยวพรุ่งนี้เราจะไปหา เออ ผมว่าพรุ่งนี้เราจะไปหาพวกหญ้ากับต้นไม้กัน โอ้โห เราอยู่รอดมาได้สองวันแล้วนะฮะ โอ้โห ผมก็ฝีมือดีกว่าที่คิดนะเนี่ย เออ โอเค ไอ้พวกหินอะไรต้องหาเยอะๆ อึ๊บ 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 โอเค เอ้ย เอา เอาเมล็ดพืชมา มันเป็นอาหารของฉันนะ แคมป์ไฟอยู่ไหนนี่ แคมป์ไฟอยู่นี่นะฮะ วิ่งเข้าแคมป์ไฟก่อนเลยฮะ แต่ที่จริงเรามีไฟแช็กของวินโลแล้วเราไม่น่าจะกลัวนะ นี่ไง นี่ จุดได้ไหม จุดไม่ได้ด้วย ขอบคุณมาก ไอ้แมวเอ้ย มาสำรวจไปเรื่อยๆนะฮะ เอ้ย เอามานี่ เออ เราตั้งคีย์ คีย์ลัดก่อนนะฮะ จะได้ใช้อาวุธง่ายๆ นี่ เรามีดอกไม้อาบิแกนแล้วนะ เหมือนกับว่า ถ้าผมจำไม่ผิดที่ผมไปดูข้อมูลมา เราจะสามารถเรียกเอออาบิแกน อ่านว่าอะไรนะ อาบิเกล อาบิ อาบิเกลนะ อาบิเกล ออกมาโดยการ เออ เอาดอกไม้นี่ไปวางแล้วไปฆ่าสัตว์ที่มาเข้าอยู่ อยู่ใกล้ๆนะ เราจะสามารถเรียกอาบิเกลออกมาได้นะ ซึ่งผมทราบมาว่าไอ้เจ้าอาบิเกลเนี่ยเป็น เป็นน้องสาวนะ น้องสาวของ ของวิน ของวินดี้ นะฮะ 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 อ้าว ตัด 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 มีกระตุกเล็กน้อยนะฮะ ตัดช้าจัง อืม โอเค ได้แล้ว ไปแล้ว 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 ชั่วคราว เอา เอ้ย เดี๋ยวเราไปแช็กมา ใส่ไปแช็กสิ เออ นั่นแหละ โอ้ ไม่ต้องกลัวความมืดเลยนะฮะ โคตรสะดวก โอเค เราก็เดินกลางคืนได้แล้วนะฮะ ตอนนี้ แต่เราหิว ก็แปลว่ายังไงเราก็ต้องจุดไฟอยู่ดีนะฮะ เดี๋ยวเดี๋ยวค่อยมาจุดไฟก็แล้วกัน ผมไม่กลัวความมืดแล้ว ตอนนี้ผมมี เอ่อ นี่สุด สุดยอดไฟแช็กของ วิโลนะฮะ ไอเทมที่ไม่มีวันหมด เป็นไฟ infinity แหม ผมไม่กลัวฮะ แต่ผมต้องหาอะไรมาย่าง เอ้ย เราปลูกต้นไม้แทนดีกว่า มันน่าจะได้ผลดีกว่า แต่เราเอาไม้มาย่างแทน ผมไม่ โอ้ย ฝนตก วัดเดอะ โอ้โห ไม่มีร่ม เดี๋ยวก็เป็นหวัด กินก่อน อึ๊บ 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 โอเค ของกินนะฮะ สาม สาม เอาสี่ เอา โอเค งับ งับ คงจะเพิ่มได้สักนิดนึงอ่ะ คงจะพอทำให้อิ่มท้องได้บ้างนะฮะ วิน อะไรวะ วิน วินดี้ โอเค กระเพาะเริ่มใหญ่ขึ้นมาหน่อยแล้วนะฮะ เราดูแมปก่อน ปุ๊บ โอ้ แถวนี้ไม่ค่อยจะมีอะไรเลยนะฮะ ต้องลงไปด้านล่างอยู่ดี โอเค เดี๋ยวเรามาลงไปด้านล่างกันนะฮะ คืนนี้ เอ้า มันผ่านตอนกลางคืนไปเร็วจังเลยแฮะ โอ้ หรือว่าเราเพิ่งเป็น เดย์ สอง กลางคืนมันเลยยังน้อยอยู่นะฮะ ก็ดี ก็ดี เราเก็บหินไว้เยอะก่อนนะฮะ หินมันจะจำเป็นบางที อ้า นั่นมัน ว้าว It's me นี่ได้ต้นไม้ไปปลูกเลยนะฮะ แถมได้กิ่งไม้ด้วย โคตรจะดี เก็บไปแล้วบอกเลย มีอะไรให้ทำได้บ้างอีก โอ้ ทำไม่ได้ เออ ตรงไหนมีทองบ้างเนี่ย I want ทองนะเนี่ย รู้ไหม เนี่ย ไม่มีทองอ่ะ ทองมันสักอันหนึ่งเนี่ย ทองมันหาตรงไหนวะครับ อุ้ย สูงขึ้นมากเกินก็ไม่ได้ ฮั่นแน่ ลงไปด้านล่าง ฮัลโหล ลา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 อันนี้คืออะไรเนี่ย ทำไมเป็นพื้นไม้ โอเค เดินเดินเดินต่อไปนะฮะ ดุ่มเดิน ดุ่มเดินนะฮะ เฮ้ยเฮ้ยเฮ้ย นั่นมัน คน เราขอคุยกับเขาหน่อย Hello Hi dude Hi dude นะฮะ โอ้โห แถวนี้นี่มันสวรรค์โปรด นี่นี่นี่ฮะ เครื่องมือ Sirvival ชิ้นใหม่ แบ็คแพ็กก่อนเลย มาช่วยเราเก็บของได้มากขึ้นนะฮะ แล้วอันนี้ อันนี้เราขาดไม่ได้ที่จะทำพลั่วนะฮะ พารั่วพลั่วพลั่ว ลาเซเซอร์ มีดโกนนี่มัน เออ ฟอกพิษ มีดโกน คงยังไม่ต้องหรอมึง ผมว่านะ โอเค ใส่ นี่ โอ้โห อยากฆ่านกจังเลย อื้อหือ มา อ่ะ รัวๆฮะ นี่ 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 ตัดต้นไม้ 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 ทำไมมันตัดช้าจัง ตัด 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 อะไรวะ โดนฆ่า กลายเป็น spooky ghost โอ้ ใครโดนฆ่าแล้วเนี่ย ในเซิร์ฟเวอร์ โอเค โอเค เฮ้ย แต่วันนี้เราไม่มีอาหารแล้วนี่นะ เราต้องหาอาหาร ให้ตายสิพระเจ้า เราไม่มีอะไรกินเลย เรามีไม้แล้ว แต่เราไม่มีอะไรกิน โอ้ พระเจ้า เรามีเมล็ดพืชกินแล้วนิดหน่อยนะฮะ แต่มันคงไม่ทำให้เราอิ่มท้องหรอก ปลูกชดเชยนะฮะ ปลูกป่าทดแทน เอาปลูกป่าทดแทน ปลูกป่าทดแทน ผมเป็นคนดีนะฮะ ตัดไม้ต้องปลูกป่าทดแทน อือหือ แต่คงไม่ดีเท่าไหร่ <laughs> ที่ไปตัดไม้ โอเค มีอะไรตรงนี้มีอะไรเนี่ย วงวงนี่คืออะไรฮะ ต้องตามไปดู โอ้โห Meet you in the base อ๋อ อันนี้คือตรงที่เรามานะฮะ เป็นจุดเกิด ใช่เปล่าวะ จำไม่ได้ว่าเกิดตรงนี้นี่นะ อ๋อ เกิดตรงนี้เหรอ โอเค ด้านล่างมีอะไรไหม โอ้ย เริ่มกระตุกแล้วนะฮะ เชื่อมต่อเซิร์ฟเวอร์ไม่ได้ เดินหน้าซ้ายขวา เออ โอเค เชื่อมได้อีกรอบ ไป โอเค ผมก็ว่าไอ้สิ่งนี้มันก็มีปัญหาอยู่พอสมควรเลยแหละ เรื่องเซิร์ฟเวอร์เนี่ย เอา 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 มึนเลย เรื่องเซิร์ฟเวอร์มันก็พอมีปัญหาอยู่พอสมควรเลยนะฮะ เวลาไปต่อเซิร์ฟเวอร์ต่างประเทศเนี่ยมัน เอ่อ ค่อนข้างที่จะอิลุกคลุกครักนิดหน่อยนะฮะ เอ่อ ไม่มีของกินเลยเหรอวะ โอ้ย จะอดตายนะเนี่ย เอ้ย นี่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  นี่ไง จำไว้นะฮะ กระต่ายอยู่ตรงนี้นะฮะ เขาบอกว่าการล่ากระต่ายคือล่า ล่ากลางคืนนะฮะ มันจะได้ผลดีที่สุด อันนี้คืออะไรเนี่ย อะไรเนี่ย ดูสิ นี่มันรอยเท้า รอยเท้าของสัตว์นะฮะ อาจจะเป็นรอยเท้าวัวก็ได้ ก็แปลว่าวัวจะอยู่แถวๆนี้หรือเปล่า อู้ดูกระเพาะเรา แทบจะ โอ้โห อดตายนะฮะ อื้อหือ ทำอย่างไรดี ให้ไม่อดตาย อื้อหือ เฮ้ย นี่ใครมาตายตรงนี้ เฮ้ย เห็ด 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 นี่ เห็ด เห็ดเขียวทำอะไรได้ มาริโอ อุ้ย เดี๋ยว เดี๋ยว กินก่อน กินก่อน อืม I use more Imagic before winter มันคืออะไรครับ เขาพูดถึงเรื่องอะไรกัน Sure เฮ้ย ผมเล่นไม่เป็นเว้ย เขาอยู่ตรงไหนกันครับ ไอ้แมงมุม ไม่เอาหน้าเราเพื่อนกัน เราว่านายก็ไม่ได้น่าเกลียดอะไรขนาดนั้น นายออกจะน่ารักพอใช้ได้เลย ก็มีคนทิ้งไฟแช็กวิลโลไว้ข้างบนอีกแล้วนะฮะ มันคนทิ้งหรือว่ามันเป็น item drop ของ เอ่อ ทางเซิร์ฟเวอร์ที่เขาตั้งไว้กันนะฮะ ผมก็ไม่แน่ใจ เดี๋ยวเรามาวิ่งกัน เฮ้ยเฮ้ยของกิน คุยสวรรค์ เมล็ดพืชก็กินได้ค่ะ อร่อย อร่อยเหาะ อร่อยหอย อ๋อ <laughs> ไฟแช็กวิโลนี่คือของวิโลที่ตายนะฮะ ขอบคุณมาก วิโลที่ตาย โอ้ยอุ้ยอุ้ยอุ้ยคุณเห็นมันผมไหม นั่นมันต้นไม้เดินได้อย่ามาตามผม ผมไม่ได้เผาป่า ผมถือไฟแช็กมาเดินเล่นเฉยๆ โอเค เราจะเดินไปกันนะฮะ อ๋อ นี่ไงมีไฟแช็กวิโลอีกแล้วนะฮะ เราคงไม่ต้องการมัน โอ้แม่งโคตรมืดเลยครับ อุ้ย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 เดินไปทางไหนวะ โอ้โห เต็ม เต็ม เต็มที่ เต็มที่กับชีวิตเลย กินก่อน อู้ สติลด อ้าวบ้าจะปะอ๋อเราใจเย็นๆทำไมแมงมุมเต็ม ทำไมแมงมุมเต็ม ทำไมแมงมุมเต็ม โอ้โห โอ้โห มองไม่เห็น ผมมองไม่เห็นอะไรเลย ผมมองไม่เห็นอะไรเลยตอนนี้ฮะ ท่านผู้ชม ผมมองไม่เห็น อ้าติดใจแมงมุม อ้า โอ้เด้าโอ้ตายทำไมมันโอ้ยทำไมมันเยอะอย่างนี้ ทำไมมันเยอะ ทำไมมันเยอะ โอ้โห ทำไมมันเยอะ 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 โอ้โห จะตาย จะตายหาน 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 โอ้ ไม่รอดนะฮะ ท่านผู้ชม <laughs> ไม่รอดวันที่สามเลย เอ้ย โอ้ย โอเคนะท่านผู้ชมก็ <laughs> part นี้ก็พอกันเท่านี้ก่อนนะ มาเซิร์ฟเซิร์ฟแบบ Together ให้ดูกันนะฮะท่านผู้ชม ดูดิโอ้ยไฟไฟติดแล้ว ไฟติดได้ไงวะ โอ้โหแมงมุมยักษ์ โอ้โห ฮัน Spider Queen โอ้โคตรตื่นตาตื่นใจเลยฮะ กลายเป็นผีซะเอง มา มาเผาไหม้มัน โอ้ตัวใหญ่ๆเนี่ย ไปหลอกมัน หลอกผี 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 อุ้ย แถวนี้ โอ้โห แมงมุมอย่างเยอะเลยนะฮะ แล้วว่านี่มันยังไงกันวะเนี่ย คนแม่งไปอยู่ไหนหมด ก็แปลว่าคนน่าจะอยู่เลยจากตรงนี้ไปนะครับผมว่านะ โอ้โห ถ้าแม่งทำซะยากขนาดนี้นะ โอ้โห ผมนี่แม่งตายเลยฮะ อ๋อ วิญญาณก็ผ่านไอ้ตรงแมงมุมนี้ช้าเหมือนกันนะฮะ เดี๋ยวขอสำรวจอีกนิดนึงก่อนจากกันนะฮะ เป็นผีไปหลอกชาวบ้านก่อน โอ้โห ผมนึกว่าผมจะรอดหลายๆวันแล้วนะเนี่ย โอ้โห เสียใจ รู้สึกเสียใจเป็นอย่างยิ่ง นะฮะ โอ้โห เขาว่ากันว่าคนเรามักจะไม่เข็ด <laughs> เดี๋ยวคงต้องลองใหม่ แต่ถ้าตายในเซิร์ฟเวอร์ไหนจะไม่สามารถเข้าเซิร์ฟเวอร์นั้นได้อีกนะฮะ ประมาณนี้ เองนะฮะ นะฮะ อู้ยมีปัญหาพอสมควรเลย งั้นคราวหน้าเล่น Don't Don't Starve ธรรมดาดีกว่ามั้งเนี่ย พอเล่นธรรมดาเดี๋ยวแม่งไปเข้า mod อะไรอีก <laughs> ปวดหัวเลย โอเค ผมว่ามันก็ไม่มีอะไรแล้ว ผมไม่เจอคนแล้วน่ะ โอเคครับท่านผู้ชม โอเค หวังว่าท่านผู้ชมคงจะสนุกกันนะ เอ้ย ตัวอะไรอ่ะ เฮ้ย ตัวอะไรอ่ะ ปีศาจความมืดเหรอ โอ้ย อะไรก็ไม่รู้นะฮะ โอเค พูดใหม่อีกรอบเลย งั้นก็ขอ เอ่อ ลาท่านผู้ชมไปเพียงเท่านี้ก่อนนะฮะ ไว้เจอกันใหม่คราวหน้าใน Don't Starve นะฮะ เอ้ย Don't Starve อู้ พูดผิดทุกทีเลย โอเค See you again วันหน้า next time นะท่านผู้ชมทุกท่าน บ๊ายบาย สิง สิงหนึ่งที